คุณว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน เด็กน้อยคนหนึ่งถามพ่อว่า พ่อครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนครับ ก่อนที่พ่อจะรีบตอบ พ่อสังเกตเห็นเครื่องบินบินผ่านมาบนท้องฟ้า จึงได้ชี้ให้ลูกดู แล้วถามลูกไปว่า ลูกครับ ลูกคิดว่าเครื่องบินลำนั้นใหญ่ขนาดไหน เด็กน้อยมองขึ้นฟ้า พร้อมกับพูดว่า พ่อครับ มันเล็กมากเลย ผมแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ และ2-3วันต่อมา พ่อได้ขับรถพาลูกไปเที่ยวที่สนามบิน เมื่อพวกเขาอยู่ที่หอชมการบิน พ่อชี้ให้ลูกดูเครื่องบิน พร้อมกับถามว่า ลูกครับ ลูกคิดว่าเครื่องบินลำนี้ใหญ่แค่ไหน เด็กน้อยมองตาโต พร้อมกับพูดว่า ว้าว เครื่องบินลำนี้ใหญ่มากๆเลยครับพ่อ พ่อจึงพูดกับลูกว่า ลูกรู้ไหม เครื่องบินที่ลำดูใหญ่ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กัน แต่เครื่องบินที่ลูกเคยพูดว่าลำเล็ก เป็นเพราะว่าลูกกับเครื่องบินนั้นอยู่ไกลกัน พระเจ้าก็เป็นแบบนั้นแหละ พระองค์จะยิ่งใหญ่เพียงใด อยู่ที่ระยะห่างของใจลูกและพระองค์ ยิ่งลูกยอมเปิดใจเข้าใกล้พระองค์เท่าไหร่ พระองค์จะทรงยิ่งใหญ่ในใจลูกมากเท่านั้น และหากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่ กดติดตามไว้นะครับ